สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น deck Pidgeot EX นะฮะเพราะว่าเพิ่งได้ Pidgeot EX มาครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแก้ไข deck ของเจ้าบูนะฮะเป็น deck เจ้าบูที่ทางเกมเขาเซตไว้ให้นะฮะผมลองเอาไปเล่นดูแล้วฮะโอ้โหไม่ไหวฮะกากฮะเพราะว่า monster นี่หลากหลายเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะลบทิ้งให้หมดเลยแล้วก็ modify ใหม่นะครับ ก็ป๊อปโปกับพิเจียเนี่ยผมจะใช้เป็นเวอร์ชันแรกนะฮะเพราะผมคิดว่าเรื่องค่าพลังงานกับ อ่า energy ใช้ในการโจมตีกับค่าพลังชีวิตเนี่ยผมว่ามันโอเคกว่าของใหม่นะครับ แล้วก็พี่จอเนี่ยผมจะใส่เวอร์ชันเก่าไปหนึ่งตัว แล้วก็เวอร์ชันใหม่หนึ่งตัว เนื่องจากว่า ผมมีเวอร์ชันใหม่แค่ตัวเดียวฮะพี่จอเอ็กมีแค่ตัวเดียว ส่วนพี่จอร์ธรรมดาเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันมีประโยชน์นะฮะผมคิดว่ามีประโยชน์ในการ ดึง monster ฝั่งตรงข้ามที่อ่อนแอเนี่ยมาให้เราตบเล่นนะฮะ คิดว่าน่าจะได้ใช้งานทั้งคู่นะครับ เพราะว่า อ่า มันก็มีแค่สองตัวนี้ที่เป็นตัวหลัก ส่วน tanker ก็จะเป็นเจ้ามังกรหนามนะฮะตัวใหม่ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้า อ่า monster ต่อสู้นะฮะจำชื่อไม่ได้ครับ แต่ความสามารถมันก็คือว่าถ้าเพื่อนเราตายเนี่ย มันจะโจมตีแรงขึ้นอีกหกสิบนะครับ เป็น damage หนึ่งร้อยนะฮะ เป็นตัวที่เอาไว้ พลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วน Energy เดี๋ยวจะใช้ Energy ต่อสู้นะฮะ แล้วก็พวกการ์ดเทรนเนอร์การ์ด support อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการ์ดพื้นฐานไปนะครับ แล้วก็ใส่เจ้า อืม จะเรียกว่าอะไรดี ไม่อยากเรียกว่าบูแต่แบบแบบในเกมอ่ะเอออยากเรียกว่ากรีนตามการ์ตูนมากกว่าเจ้าตัวเนี้ย ใส่ไปถามว่ามีประโยชน์อะไรไหม ไม่มีฮะ ไม่ไม่ได้อยากใช้นะครับ แต่ว่าใส่ไปเพราะความเท่นะฮะ อยากเอามันเป็นเป็นปกปกกล่องฮะ เลยใส่ไว้ ที่เหลือก็ตามเดิมฮะ เป็นการ์ดยอดนิยมตามเดิมนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกล่องนะครับ เปลี่ยนปกกล่องแล้วก็เปลี่ยนพลังงานกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเอาเจ้าเจ้า ไม่อยากเรียกว่าบูเลย เรียกว่ากรีนมาตั้งแต่เด็กมาเรียกว่าบูนี่มันก็ไม่ใช่อ่ะอ่าแล้วก็พลังงานนะต้องเอาน้ำน้ำกับไฟออก อืม เอ๊ะ ผมว่า เราเอา X Speed ออกดีกว่าไหม เพราะว่ามังกรเรานี่มันใช้ตั้งสองสอง Energy เลยเนาะ ไปเอา ไปเอาน้องลีฟใส่แทนดีกว่า ว่าน่าจะดีกว่านะเพราะว่า X Speed เนี่ย เออเดี๋ยวเผื่อว่า จังหวะเราต้องเอามังกรออกอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มีใบ Energy ไม่พอเพราะเราเพราะเราอาจจะไม่ได้ติด Energy ให้กับมังกรเลยไง มันจะไม่ทันการผมว่าเอาเอาลีฟสองใบเลยดีกว่าครับ โอ้อยากจะบอกว่า deck ของไอ้เจ้าบูนะ deck ที่เกมเขาเซตมาให้เนี่ยเน่ามากนะเพราะว่าการ์ด support นี่แทบไม่มีเลยครับ แล้วก็ monster นี่เยอะมากนะทั้ง ธาตุปกติธาตุไม้ธาตุต่อสู้อะไรก็ไม่รู้เละเทะ เดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะเจนจี้ออกก่อน มาดูกันว่ามันจะ work ไหม จริงๆมันควรจะมี Pidgeot X สักสองตัวนะฮะเพื่อความเร็วในการ ในการหาจั่วเจอนะ แต่อันนี้เซียนฮะได้มาเมื่อตะกี้เลยครับแล้วก็มาลองเลย ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้คิดเองนะครับผมก็ไปเจอคนอื่นเขายำมาแล้วครับเมื่อตอนเช้าไอ้ deck ที่ว่าเนี่ย แล้วก็เลยจะเอามายำชาวบ้านเขาบ้างฮะเพราะว่าโอ้ยมันดีจริง แล้วก็อีก deck หนึ่งก็ deck เกราดอ อี เอ็กซ์ นะครับผมก็มีการ์ดอะไรครบหมดแล้ว แต่ว่าเห็นเขาคิดกันก็ไม่รู้จะเล่นดีหรือเปล่านะฮะเล่นมาก็คงเหมือนกับชาวบ้านนะฮะ ก็ลงมังกรไปก่อนนะครับแล้วก็เจ้า อืมเจ้าผีเนี่ยนะฮะหน้าเหมือนผีแต่ทำไมเป็นท่าต่อสู้ก็ไม่รู้นะฮะ เขาเด็กน้ำนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเกียราดอหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นเกียราดอนี่ก็อาจจะงานหนักนะฮะ มาถึงจะเป็นมังกรเหมือนกันโอ้ไม่ใช่ครับเป็นฟรีเซอร์ครับโอ้อันนี้เด็กน้ำล้วนนะฮะ เด็กน้ำต้นตำรับ แต่มอนเยอะมากเลยนะเนี่ยมีทั้ง คิโตะเดมันแล้วก็ลาพาสนะครับอืม เรานี่พิเจียนมาสองตัวนะฮะแต่ป๊อปโปะยังไม่มาเลยมันอะไรกันนี่ เดี๋ยวนกพิราบจะเจอกับนกน้ำแข็งนะครับแต่ตอนนี้นกน้ำแข็งมาแล้วนกพิราบยังไม่ออกมาสักตัวเลยฮะ โอ้มีเซนิกาเมะด้วยอ่ะนี่นี่คือมีสี่ตัวเลยเนี่ย อืม ใช้คาเซมิแต่ต้นเกมเลย ดีมากครับออกเหรียญ <laughs> ไม่ออกสักเหรียญฮะออกก้อยฮะมาถึงออกก้อยอย่างนี้สบายแล้วฮะ ป๊อปโปะจุ้งมา ป๊อปโปะจุ้งมา เสกคาถาแล้วป๊อปโปะจุ้งมา อ่ามันจะต้องมาแล้วมันมีไม่กี่ตัวนะมอนมอนเนในกองเรา แต่ไม่แน่อาจจะออกตัวอื่นก็ได้เนาะ อ่าติดคูไปก่อนครับติดคูไปก่อนฮะ ติดให้กับเจ้าผีไปก่อนฮะ ขู่ว่าเขาตีเราตายนี่เขาเจ็บหนักแน่นอนฮะ ใช้จิตวิทยาเป็นประโยชน์ครับ อืม ก็ปล่อยเขาตีไปนะฮะตีแทงก็ตีไปฮะนั่นแหละแล้วก็เจ็บไปยี่สิบ เราก็มีโอกาสในการตบนกเขาร่วงมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเลือดเขาลด นี่ก็เดี๋ยวติดจี้ให้กับป๊อปโปะครับ แล้วก็แปลงเป็นพิเจียน ผมว่ามันจะเก่งไม่เก่งเนี่ยมันก็อยู่ที่ การจั่วการ อีโวนะเพราะว่ามันใช้ตั้งสามร่างอะ หลังๆมานี่ deck deck ที่ อีโวสักสามร่างนี่ผมว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยป๊อปเท่าไหร่นะใช้เวลานานครับ ไปเจอ deck เร็วๆนี่อาจจะเสร็จก่อนนะฮะ เอายังไงครับ นี่ก็ผมก็พยายามถ่วงเวลานะฮะก็ดูว่าเขาจะเอาไงนะฮะใช้ ดึงไอ้นี่ออกมาครับเขาก็ส่งเจ้าปลาดาวออกมาฮะ อ่าแล้วก็ถอยถอยมาตีซ้ำอีกเหรอ ตีเปล่า ตีก็เจ็บนะ เจ็บแล้วโดนสวนด้วยเอาเปล่า ยังไงครับ โอ้ใช้ไอวิงนะฮะไม่เอาตายนะฮะ ไม่เอาตายเขาก็เจ็บอยู่ดีฮะเขาคิดอะไรอยู่ฮะโอ้ เขาน่าจะกลัวโดนสวนด้วยเจ้าผีนะฮะ นี่ป๊อปโปะมาอีกตัวแล้วเนี่ยร่างสามไม่มาเลยอะ ติดจี้ไปก่อนครับ นี่คือเรายืนเฉยๆเขาก็เจ็บไปไปสี่สิบด้วยนะฮะ เขาตีทีเขาจะเจ็บเป็นหกสิบนะฮะโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย สรุปว่าไอ้มังกรตัวใหม่เนี่ยไอ้ดัตดิกอนเนี่ยสร้างมาเพื่ออะไรเพื่อแท้งอย่างเดียวนะไม่ได้สร้างมาเพื่อตีนะฮะ อือหือ แต่แผงหลังเขานี่ น่ากลัวทุกตัวเลยนะ ไม่ใช่ว่ามีทั้งเซนิกาเมะแล้วก็สตาร์มี่อ่ะเอ้ไม่ใช่เซนิกาเมะคาแม็กสตาร์มี่นี่คือแบบ อาลังจัดอะได้ เอ้ยไม่ใช่ว่าการ์ดเทรนเนอร์เขายัดไม่แค่คาซึมินะ และที่เหลือเนี่ยเป็นใบ อีโว ของโปเกมอนหมดเลยอันนี้อันนี้นี่ฮาๆนะจัด deck แบบนี้นี่แบบโอ้โห สุดยอดอะมีแต่โปเกมอนอะ เดี๋ยวก่อนมันต้องหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองอ๋อเซตนี้ทั้งหมดมีโปเกมอนทั้งหมดสิบสองตัว ใช่ป่ะสิบสิบสี่สิถ้าใส่มา full อะอย่างอย่างละสองใบอะ มีโปเกมอนทั้งหมดสิบสี่ตัว สิบสี่ตัวก็คาซามิอีกสองใบเป็นสิบหกก็เหลือยัดยัดการ์ด support ได้อีกสี่ใบ อ๋อ เขาเลือกแต่ตัว top top ของ deck น้ำมาเลย ก็ความหวังอยู่ที่ด็อกเตอร์นะฮะดูว่าจะจั่วได้อะไรครับ โชว์ อ่า <laughs> มาทำไม ก็อีโวไปก่อนแล้วกันครับ อย่างน้อยก็เรียกเรียกโตเล็กเขามาตบได้นะฮะ อืม ความสามารถนี่ไม่ว่าจะอยู่แถวหน้าแถวหลังใช้ได้หมดนะครับ ability ครับ ไอ้เจ้า Pidgeot ตัวนี้เนี่ยเป็น deck แรกเลยฮะที่ผมใช้เล่นฮะในช่องนี้เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นนี่ไปก๊อป deck ชาวบ้านครับบุ้ยคาแม็กเขามาแล้วไปก๊อป deck ชาวบ้านครับเพราะว่าการ์ดผมเน่าเหลือเกินครับ ก็เลยต้องไปดู deck อ่าล็อกออนนะฮะเพื่อมา จะได้ชนะเขาบ้างโอ้แล้วส่งคาแม็กมาเลยอ่ะ เรียบร้อยครับเขาก็เลือดเหลือหกสิบ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะส่งเจ้าผีไปตีหนึ่งร้อยนะฮะ เราวันนี้พร้อมสวนอยู่แล้วครับ โอ้นี่ คิดว่าต้องใช้ด็อกเตอร์นะฮะตอนแรกจริงๆจะใช้คาซากินะครับเพิ่ม damage เป็นร้อยสิบนะครับแต่ด็อกเตอร์มาขอด็อกเตอร์ก่อนครับโอ้ย ลุงนี้ใช้ใช้คาซากิดีกว่า <laughs> จัวมาทำไมอย่างนี้โอ้เพื่ออะไรฮะแล้วโป๊กบอลนี่ <laughs> ผมต้องการตัว อีโว ครับไม่ได้ต้องการไปสืบโปเกมอนนะครับ ไม่มีอะไรให้สูญเสียนะฮะ เจอหมัดสยอง ของเจ้าผีไปฮะ ถ้าล้างแค้นหนึ่งร้อย damage โอ้โห ตายเอาได้นะครับเนี่ยคุณคุณเต่าฮะเต่าขนองฮะ คุณไม่หนีนี่คุณฆ่าผมนี่ผมส่งพี่จอไปตีนะฮะ เอาไงฮะ อ้าวงามแล้วครับอย่างนี้ โอ้ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวสองเท่าอยู่แล้วฮะตีแล้วค่อยไปว่ากันทีหลังฮะโอ้ยมาช่วยชีวิต โอ้ยจริงๆในใจผมนี่ว่าแพ้แล้วเนี่ย โอ้พี่จอยเอ็กมาพอดี ราคาเป็นมือเรานี่แบบ โคตรอลังอะอลังไม่ใช่ว่าดีนะเยอะอลัง <laughs> อ่าใช้ไปครับใช้น้องลีฟไปฮะ ใบไม้ปิดปลิว เปลี่ยนมา ตีเลยฮะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจกดหนี ขอตีก่อนนั่นแหละ จัดไปสองแต้มเท่ากัน นี่เขาส่งอะไรมาตีเราก็ทีเดียวไม่ตายนะฮะ อ่าเขาส่งตัวนี้มาครับเพราะเขาคำนวณแล้วครับว่าเราจะตีได้แค่ร้อยยี่สิบนะฮะเพราะว่าเขามีแถวหลังแค่สองตัว แต่เรามีคุยโปเกมอนอยู่ครับจริงๆเราใช้พี่จอธรรมดาเรียกตัวหลังมาตีได้นะแต่ไม่ได้ฮะเราต้องเล่นตามคอนเซ็ปต์ฮะ มีคุยโปเกมอนต้องใช้ฮะใช้โชว์ เราต้องการคอนเทนต์อ่า อือหือดังจะมาอีกนะไอ้มังกร ไปติดให้มัน ไม่เอาอะตัวนี้ดีกว่า ใช้คุย คุยซอมบี้ปลุกผีขึ้นมาฆ่า อ่ากลายเป็นร้อยยี่สิบอยู่ดี ตีเลยฮะไม่ต้องเรียกเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการหยามเขาเกินไปครับให้เกียรติเขานิดหน่อยร้อยสี่สิบ โอ้ ก็เกือบไม่ work นะฮะมีดวงมาช่วยครับ จริงๆมีสองใบน่าจะดีกว่านะครับ Pidgeot EX เนี่ย